بسم الله الرحمن الرحيم.
ในกิจวัตรประจำวันของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีมักจะขออภัยโทษอย่างมากมาย วันหนึ่งกับคืนหนึ่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะขออภัยโทษมากกว่า70ครั้ง นะครับฉะนั้นเราเป็นมนุษย์ธรรมดา ข้อสมควรอย่างยิ่งที่จะต้องขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ให้มากเพราะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นผู้ที่ไม่มีความผิดแต่ท่านนบีก็จะขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์มากกว่าถึง70ครั้งด้วยกัน กอลารอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าวัลลอฮิอินนีละอัสตัฆฟิรุลลอฮ์วะอะตูบุอิลัยฮิฟีเยามินอักซะรมินซะบอีนะมัรเราะห์บันทึกโดยอิหม่ามบุคอรีนบีได้กล่าวว่าฉันขอสาบานต่ออัลลอฮ์แท้จริงแล้วฉันนั้นขออภัยโทษต่อพระองค์ กลับเนื้อกลับตัวต่อพระองค์ในวันหนึ่งเนี่ยมากกว่าถึง70ครั้งด้วยกันนะครับนี่ก็เป็น แบบฉบับของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าท่านนบีนั้นถึงแม้ว่าตัวเองจะไม่มีความผิดแต่ตัวเองนั้นขออภัยโทษกลับเนื้อกลับตัวต่ออัลลอฮ์มากกว่า70ครั้งด้วยกันนะครับก็ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราเป็นผู้หนึ่งที่รู้จักการขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์